เฮ้ สวัสดีค่ะ แตงโมจาก A.S. POWER TECH นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ลูกค้าที่ดูคลิปพิธีตอนเช้าแบบ เป็นเจ้าสาวก็ซึ้งพออยู่แล้ว แล้วก็ซึ้งยิ่งกว่าเดิมที่แบบมีคนชมว่าตู้ลำโพงเสียงดี ดีจริงแบบกระหึ่มแบบรู้สึก ซาบซึ้ง ตอนเปิดตัวก็ตาม ตอนพิธีการก็ตาม คือบอกตามตรง เครื่องเสียงเนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้งานอีเวนต์หรืองานต่างๆนะคะ ลุล่วงและประสบความสำเร็จไปด้วยดี แต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดู EP 2 ของงานแต่งแตงโมนะคะ ช่วงนี้เป็นพิธีการงานเย็น อยากจะบอกว่าเบสจุกๆ กลางจุกๆ แต่ขอบอกก่อนว่าสถานที่แห่งนี้ลาชาเปลเป็นเพียงสตูดิโอถ่ายภาพนะคะ ไม่ใช่สถานที่จัดงานแต่งงานแบบโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านข้างเนี่ยจะมีเสียงก้องนิดนึง ที่ของที่โชว์ไว้เราจะไม่ได้เปิดทั้งหมดนะคะ เราจะเปิดแบบนิดๆให้พอแบบสั่นสะเทือนนิดนึง เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ การทำ sound ก็คือจะค่อนข้างยากนิดนึงด้วยข้อจำกัดของสถานที่นะคะ ไม่รอช้า เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าพิธีเย็นของแตงโมมีอะไรบ้างค่ะ
งานฉลองพิธีมงคลสมรสในช่วงเย็นของแตงโมนะคะ เราจะย้ายกันมาจัดในฮอลล์ค่ะ ซึ่งแขกของแตงโมมีด้วยกันถึง 200 คน แบ่งเป็น Long Table นะคะ 120 ท่าน แล้วก็ Stand Table 80 ท่านนะคะ บอกเลยว่างานนี้มีแค่ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนจริงๆค่ะ แตงโมอยากให้ทุกคนนะคะมา enjoy กับบรรยากาศงานแต่งของแตงโมจริงๆ บอกเลยว่างานเนี้ยตั้งใจทำจริงๆค่ะ และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัจจัยหลัก ปัจจัยสำคัญที่ทำให้งานสนุกงานราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็คือระบบ Sound System ด้วยกันค่ะ ซึ่งแตงโมนะคะได้เลือกใช้ตู้ลำโพงจากแบรนด์ A.S. POWER TECH ด้วยกันถึง 3 ซีรีส์ค่ะ ซีรีส์แรกนะคะ เห็นสวยเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะ เป็นตู้แขวนขนาด 8 นิ้ว 2 ดอก แหลม 1 ดอกนะคะ รุ่น TT-8 Series ค่ะ ความพิเศษของมันคือ Neo All Set ค่ะ ใช่ค่ะ เป็น Neo ทั้งระบบเลยค่ะ นอกจากตู้ตัวนี้นะคะ จะขนาดเล็กมาด้วยขนาดความกว้าง 70 เซนติเมตรนะคะ ลึก 45 เซนติเมตร แล้วก็สูง 24 เซนติเมตรนะคะ ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายง่าย ยังไม่พอ เสียงต้องดีด้วยค่ะ Neo All Set ที่แตงเลือกใช้นะคะ ดอกเสียงคางขนาด 8 นิ้ว รุ่น 8 นิ้ว Air Force ค่ะ มาด้วย Voice Coil 50.5 mm ค่ะ 97 dB แล้วก็ Max อยู่ที่ 400 วัตต์ค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะ เสียงแหลม Air Force CCA ค่ะ Voice Coil อยู่ที่ 44.4 mm 100 วัตต์ แล้วก็ 102 dB นะคะ บอกเลยว่าสเปคเสียงกลางกับเสียงแหลมคือสูสีมากๆเลยจริงๆ กินกันไม่ลงเลยจริงๆ แล้วก็มาพร้อมกับปากแลเล่ แล้วก็มีnetwork จูนพร้อมใช้ คือเสร็จสรรพ แล้วไม่ต้อง boost อะไรเลย คือรุ่นนี้คือใช้งานง่ายมากๆ แล้วตั้งใจทำมากจริงๆค่ะ ฝากด้วยเลยว่ารุ่นนี้ TT-8 Series แบบ สวยจริงแล้วตั้งใจเอามาเปิดงานแต่งของตัวเองครั้งแรก พูดง่ายๆเลยว่าเอามาประเดิมงานแต่งของตัวเองเลย คือ น้อยหน้าไม่ได้เลย คือถ้าเสียหน้าก็คืองานนี้เลย ถ้ามันไม่ดีจริงนะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าที่เราเห็นเนี่ย 8 นิ้วเนี่ยจะมีวางข้างละ 6 ใบ 2 ข้างเป็น 12 ใบ แต่จริงๆแล้วงานเนี้ยแตงโมเปิดเพียงแค่ข้างละ 4 ใบ 2 ข้างก็รวมเป็น 8 ใบ แต่ว่าเอามาตั้งโชว์ให้มันเป็นความสวยงามเฉยๆนะคะ ซีรีส์ที่ 2 ตู้เบส Sub woofer ขนาด 15 นิ้ว รุ่น KW151 ค่ะ มาด้วยหน้ากว้าง 55 เซนติเมตร ลึก 55 เซนติเมตร แล้วก็สูง 46.5 เซนติเมตรค่ะ เรียกได้ว่ารุ่นนี้นะคะ เป็น best seller ของที่ร้านเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าขายดีติด top three มาทุกปี ขายมาตั้งแต่ใบละ 4,000 บาท จนตอนนี้ใบละ 4,500 บาทแล้ว แล้วมากับสเปคเทพๆ ใส่ดอก 15 นิ้วรุ่น Sub In C โครงหล่อไว้ 3 นิ้ว 98 dB 800 วัตต์ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ แตงโมใช้ข้างละ 4 ใบ รวมเป็นข้างละ 8 ใบนะคะ ก็ฮอนี่เล็กไปเลย เบสกระหึ่มมากๆ กระหึ่มเกินฮอไปเลย กางเข้ามาซะแจ๋วขนาดนี้นะคะ เบสอย่ายอมแพ้นะคะ แล้วเบสตัวนี้signature ของมันคือ มี port ลมแบ่งช่องซ้ายและช่องขวานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีลูกเล่นในการวางค่ะ เราจะสามารถวาง port ลมไว้ด้านนอก หรือ port ลมไว้ด้านในก็ได้นะคะ แล้วรุ่นนี้เคลื่อนย้ายง่าย น้ำหนักเพียง 34 กิโลกรัม ยกง่าย ใบเล็ก โอบง่าย บอกได้เลยว่างานนี้นอกจากงานคาราโอเกะ งานอีเวนต์ งานอเนกประสงค์ ตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะ KW151 มาถึงซีรีส์สุดท้ายค่ะ ซีรีส์ที่ 3 ตู้มอนิเตอร์ขนาด 12 นิ้ว รุ่น CX12 ค่ะ มาด้วยขนาดหน้ากว้าง 51 เซนติเมตร ลึก 38.5 เซนติเมตร แล้วก็สูง 33 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งมอนิเตอร์ตัวนี้นะคะ แตงโมเลือกใช้ดอก coaxial ค่ะ ดอก coaxial คืออะไร ดอก coaxial ก็คือดอกเสียงกลาง กับดอกเสียงแหลม อยู่ในแกนร่วมเดียวกัน หรือว่าพูดง่ายๆก็คือมันคือดอกตัวเดียวกันนั่นแหละ ข้อดีของดอก coaxial นะคะ มันทำให้ทิศทางของเสียงนะคะ มาจากตำแหน่งตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะทำให้ติดตั้งง่าย ไม่ต้องจูนเยอะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ สเปคของดอก coaxial ที่เลือกใช้นะคะ เป็นดอก coaxial รุ่น 12 นิ้ว mid mic แค่ชื่อก็กินขาดแล้วค่ะ mid mic มาด้วย voice coil นะคะ 3 นิ้ว 75.5 mm นะคะ 96 dB 900 วัตต์ แล้วก็สเปคของเสียงแหลมนะคะ อยู่ที่ 100 dB นะคะ voice coil อยู่ที่ 74.5 mm นะคะ คือสเปคแบบ ร้ายกาจมากๆ แล้ว CX-12 รุ่นนี้นะคะ แตงโมทำมา 2 แบบ แบบที่เป็น Passive ค่ะ พร้อม network ใบละ 4,900 แล้วก็แบบ Active ค่ะ มีแอมในตัว แอม 800 บวก 800 วัตต์ ใบละ 10,800 บาทนะคะ บอกเลยว่าดีจริงๆ
เธอยิ่งใหญ่คุณค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
เธอคนไทยเปล่าเรามาร์กนะ
เราคนไทยชื่อแตงโม เรียกแตงหรือเรียกโมเฉยๆก็ได้ Nice to meet you นะ
Nice to meet you.
แต่จะว่าไป แม้ลุคภายนอกจะดูร้ายๆสักหน่อย มามึง กูต้องย้ายห้องไปอยู่ในเมืองใกล้ที่ทำงานอ่ะ มันต้องมัดจำห้องภายในวันนี้40,000อ่ะโอ้ยกูจะทำยังไงดีอ่ะมึง กูขอยืมเงินมึงได้ไหมอ่ะ
อืม ได้ เดี๋ยวไปกดเงินกัน
ขอบคุณนะ
น่าสงสารว่ะ
แต่ความจริงแล้วมาร์คเป็นคนดีมากนะ รู้จักกันไม่นานยังกล้าให้ยืมเงินเยอะขนาดนี้ จริงๆ เรื่องมันก็ไม่ได้ love story ขนาดนั้นหรอกนะคะ
ขอบคุณนะที่ให้กูยืม
แต่วันนี้มึงต้องตอบแทนพากูเลี้ยงข้าวนะเพื่อน
มึง กูกับเทียจะแต่งงานกันนะ ที่อินโด พวกมึงมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้กูได้ป่าวะ
นี่ไม่เจอกันนานนะมึงสวยขึ้นนะเนี่ย
ไม่เจอกันตั้งนานมึงก็พูดจาดีขึ้นนะเนี่ย วันนี้กูสวยละสิ
พากูให้วันหนึ่งมึงสวยจริงๆวันเนี้ย
เฮ้ยมึง เห็นมันสองคนคุยกันดีๆแล้วกูไม่ชินเลยว่ะ
กูว่าสองคนนี้แม่งมีอะไรแปลกๆแน่เลยว่ะ
วันนี้มึงสวยเดี๋ยวกูถือให้มึงวันหนึ่งแล้วกัน
กูก็สวยทุกวัน มึงไม่ต้องถือให้กูทุกวันเลยเหรอ
ก็ถ้ามึงสวยทุกวันกูก็ถือให้ได้นะ
ขอเสียงกรี๊ดให้บ่าวสาวในค่ำคืนนี้หน่อยค่ะ I never told you about the love 알 수 모른 척 해왔던 너를 향한 나의 마음을 이제 마주 하여 해 내게 전해주려 해 웃고 있는 널 보다가 가만히 따라 웃을 때 부러우는 어디로 가고 있어 Fall in love with you 아마 사랑일 것 같아 Fall in love with you 서무할 수 없지만 Always want your love 오랫도록 차갑던 단 한 사람 오직 한 사람 너라는 것. Oh, pretty baby, don't bring me down, I cry, oh, pretty baby. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you, baby. Let me love you. ขอเสียงปรบมือให้บ่าวสาวค่ะ
โอ้โห
ค่ะ ก็เป็นเพื่อนกับเจ้าสาว มา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ค่ะ ก็เติบโตกับเพื่อนมาตลอดนะคะ วันนี้ก็ดีใจที่เพื่อนมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาร์คเป็นคนดีค่ะ แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดี อยากให้มาร์คทำให้แตงมีรอยยิ้มในทุกๆวันเหมือนวันนี้ แล้วก็ที่ผ่านมา ขอบคุณค่ะ